อักมดิเฮ yeah. uh, mm ็ดองือ้องนันนั่แมน้ำับกัน้ำดื่มดื่มเนว่าได้ท่องเสื้อเข่าควายนะมินกเลยจังแม่นเต็มเข่าควายจังสิใส่เต็มไหมนี่

ีเดียวเปไยขนนี้อือนตงนรักสีเดียวแล้วนีกูนาที่คุณมวยกีนนมคุณมวยนี่คุณมวยนี่เด้อสมาเด้อเลาอ้าคมกบครับนี่ทางมวอาองใส่เข้าควายได้เพื่นวอบานเหียนสวาส I'm a big, both bad, i mm -hmm.